สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับผู้จัดการทีมของเรือใบครับทำสถิติทาบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ปรับร่วมเมืองขอเพียงแค่ไม่แพ้เซบีย่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม G ที่สนามเอเทนสเตเดียมในวันพุธที่สองพฤศจิกายนนี้ครับ หากแมนซิตี้ครับชนะหรือเสมอทีมจากสเปนครับก็จะทำให้ไม่แพ้เกมแชมเปี้ยนลีกในบ้าน ยี่สิบสาม นัดติดต่อกันแล้วนะครับเทียบเท่ากับปีศาจแดงที่เคยทำไว้ในระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันเก้า คือชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก ครับในสมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์นั้นยังกุมบังเหียนอยู่ซึ่งเป็นสถิติยาวนานที่สุดของทีมจากอังกฤษครับ เรือใบสีฟ้าผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม G เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับและเกมในบ้านล่าสุดที่ถล่ม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับสโมสรจากเดนมาร์กขาดลอย ห้าศูนย์ ทำให้ไม่แพ้ในเอเทนสเตเดียมนะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ยี่สิบสอง เกมติดต่อกันคือชนะ ยี่สิบ เสมอสองครับ หากแมนซิตี้ไม่แพ้เซบีย่าในวันพุธนี้นะครับจะยึดสถิติเป็น ยี่สิบสาม เกมเท่ากับปีศาจแดงและเรือใบเองจะยังมีโอกาสในการเดินหน้าสร้างสถิติมาใหม่หลังฤดูกาลนี้ปีศาจแดงไม่ได้เล่นถ้วยใบใหญ่ครับไปเล่นแค่ยูโรปาลีกเท่านั้นครับ ซึ่งเป๊ปเองนะครับมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการนำเรือใบสีฟ้าครับลงเล่นในบ้านทั่วยุโรปตั้งแต่มาทำงานเมื่อปี สองพันสิบหก ครับโดยสามารถคว้าชัยชนะได้มากถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเป็นสถิติสูงสุดของทุกกุนซือถ้วยใบนี้ด้วยซ้ำนะครับในการคุมทีมลงเล่น ยี่สิบ นัดขึ้นไป นอกจากนั้นครับเป๊ปเองยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับเซบีย่าโดยทั้งสามหนเนี่ยในการเจอกันล่าสุดครับและก็คุมทีมแพ้ทีมจากสเปนบ้านเกิดไปสองจากสิบสามนัดเท่านั้น เอาเลยครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ